มีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกควักมือเรียก ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการเข้าได้เลยครับ พ่อแม่น้องที่กันละไปน้องกับเขากับหน้าวันนี้หน่วยบริการของเราได้มาขายพวกน่องไก่ ก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องแล้วครับ
เอาอันเก่านั่นล่ะ
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
มันหยังมันคือมีแนวจับแต่
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการเข้าได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำวันนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ปีกไก่โตไก่เครื่องในไก่ มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่ ได้มา ขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่
ไก่ไก่ เอาบอวันนี้ ฮะเอาบอ อาหารอากาศเริ่มหนาวแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือก
มี
กันสักก่อนครับไก่ไต่ไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
มืดแล
พ่อ้แม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก
ว คนทยอยทยอยเริ่ม
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องแล้วครับ
มาซื้อ เครื่องในขายดี ตีน
โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันแล้วไปน้องกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮา
เดือนขึ้นแล้ว
ได้มาขายพวกน่องไก่
มืด
เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ปีกไก่โตไก่
ซอยสุดท้ายแล้วครับ
เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
ข้างหน้ามืดแล้ว
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายในราคาบ่แพงครับ
นี้
มา
อีกคืน
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎる時息が足りない。涙を雨で洗い流して。